ก่อนลูกจะเลิกเรียน หน้าที่ ของแม่ที่ดีเป็นบางวัน <laughs> จะเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวจ้ะ จะทำก๋วยเตี๋ยวให้ลูกกินทำลูกชิ้นเอง ผักเผือกยังไม่ครบแล้วก็ เนื้อด้วยจ้ะ พี่ออยกับพี่เอ็ดมักเนื้อหลายหารู้ไหมว่าเนื้อมันแพงมากเนาะอืมลูกก็รู้เยอะว่าหมูถูกกว่าแต่ว่าบ่กินว่าซั่นกินเนื้อว่าซั่นลูกว่าอันนี้จะปั้น ปั้นลูกชิ้นเองแล้วจะทำเองเพราะว่าซื้อข้าวแพงแล้วก็ไม่อร่อยด้วยหมายถึงว่าที่ร้านเวียดนามเจ้าคนเอาของอย่างมากกับบรูแต่แต่คนอื่นอาจจะอร่อยแต่สำหรับแม่เอม่าว่ามันแพงและไม่อร่อยจ้ะ อ่าก็เลยต้องทำเองเนาะ ก็จึงสั่นตัวบ่แซ่บนะพี่น้องก็ต้องเฮ็ดเองตัวว่าของเขาบ่แซ่บ <laughs> น้ำเย็นนะจ๊ะ ชอบตอนเล็กตอนน้อยก็ จัดไปเลยจ้ะโอ้ยเนาะ ใส่นี่มันเส้นเอ็นเนาะอืมเส้นเอ็น ทำเป็นหมดแหละ ขอให้บอกขอให้มีกู คุณกูเนาะ ช่วยได้หมดทำได้หมดแต่ว่าจะไม่สวยแม่มาเป็นคนมาลุกบุ๊บบับจ้ะ ลูกชิ้นเนี้ยก็คือ หมูสองแพ็คจะเนื้อบดสองแพ็คแพ็คละก็คือแปดขีดเนาะแล้วก็เออหมูบดเนื้อบดอีกสี่ขีดเป็นโลสองขีดจะโอ้ยมันอย่างนั้นคือเป็นโอ้ยทำไมมัน ไม่งามเลยอ่ะปกติก็ทำงามกว่านี้นะ แต่ว่าวันนี้เนาะมันอาจจะทำไม่งามมันไม่ปกติวันนี้ อืม ชอบไข่เล็กไข่ใหญ่ก็จัดไปจ้า น้องฮาวายชอบเปล่าไข่เล็กอ่ะ น้องเดี๋ยวน้องฮาวายตอบว่าโอ้ยหนูไม่ชอบ หนูไม่ชอบไข่ค่ะพี่เข็ม หนูชอบตรงใกล้ๆไข่ <laughs> ใช่ไหมคะ ที่จริงมือด้านนี้ก็ต้องจุ่มน้ำคือกันนะจ๊ะแต่ว่า จุ่มบ่อยเหมือนกันแหละแต่อันนี้ มันเคืองกล้องจ้ะ ทำให้ท่านผู้ชมเบิ่งมันเคืองกล้องนะก็เลยไม่ได้จุ่มบ่อย แต่ช้อนนี่จุ่ม บ่อยเพราะว่ามันถนัดมันไม่เคือง อืมได้แล้ว จะทำต่อนะจ๊ะอืม อ่าฮะ ก็โออยู่ แม่ค้าบางร้านก็อายนั่นแหละเนาะฝีมือปั้นลูกชิ้นแม่เอมม่า <laughs> นี่ลูกชิ้นก็เสร็จแล้วนอกน้ำแข็ง เด้งดึงแห้ง ลูกชิ้นก็ได้ เด้ง มือหาเห็ดแล้วจ้ะไม่ต้อง โฟกัสที่ อืม เฝ้าให้สิกินเลยเด้อเนี่ย กินก่อนที่เอมม่า มา เอมม่าปฏิภาหมูมาเล่นน้ำมาเนี่ย
จะขอตัวซดก๋วยเตี๋ยวร้อนๆก่อนนะจ๊ะก่อนที่เอมม่ากับเพื่อนจะเลิกจากโรงเรียนมาจ้ะ
เนื้อก็หั่นเข้าตู้เย็นแล้วเนาะ <laughs> โมเอมม่ามาเรียนน้ำเอมม่าจะเลิกเรียนแล้วไปโรงเรียนสมุนไหมคะคนสวยวันเนี้ย มวนบ่ อืม วาย เปิดคลิปให้แม่หน่อยแล้วคนสวย
อืม
เร็วแป๊บนึง
สวัสดีค่ะบ๊ายบายในสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณพ่อคุณแม่มาอีกเจอจ้ะ
อันบานนะน้องซาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ๋อ เอ็มม่ารีบกินเดี๋ยวลูกเพื่อนกินจะหมดแล้ว
ผมว่าเอ็มม่าไม่ชอบอันนั้นที่เป็น
แต่สร้างแต่สร้างพี่น้องกินยากนะแม่เอ็มม่าผสมข้าวกล้องไปน้อยเดียวนึงนั่นเม็ดสีน้ำตาลแม่แม่แม่ใส่อะไรไม่รู้สีน้ำตาลนะว่าซ่านกินกินหมูเขาก็ว่าแซ่บนะ
พอพี่ออยเลิกงานมาวันนี้ก็ไปในเมืองซื้อผักมาให้แม่จ้ะ
เอ็มม่าจะกิน เลยไหมล่ะค่ะเอ็มม่าจะชอบ
ไว้กินกับก๋วยเตี๋ยวนะกับเอมม่าจ้ะ
โอ้ยกินแล้วเนาะบ่ชอบอะไรแค่เข่าอันนั้นซื่อ
พอกลับมาแล้วพี่ออยก็กินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ไปงานงานสังสรรค์กันต่อจ้ะ
ๆโอ้กินก๋วยเตี๋ยวมาแล้ว
Jeg gidder ikke jo.
ออกกำลังกายเหรอ ไปเบิ่งเอาเลย หมุนหมุนให้ป้าดูหน่อยอลิสาหมุนหมุนเร็วๆได้เป็นไหมฟุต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 ตะระฟุตตะระ หายบ่ได้ซ้ำ อันนี้ของเด็กจ้า วางก็อีหลาเด้อ โอ้ อากาศดีสุดยอดจะทุ่มกว่าแล้ว ทุ่มกว่าแล้วยังไม่มืดเลย มาเลาะบ้านมะลิน้อยจ้ะเนื่องในวันเอียงเนาะ ในวันที่ปาร์ตี้เนาะน้องฮาวายเนาะ ในวันที่อยากปาร์ตี้ <laughs> อยากปาร์ตี้สาวไทยแบบว่าอยากเพิ่มน้ำหนักเพิ่มน้ำหนักขึ้นเพิ่มน้ำหนักลงอะไรก็ว่าไปอย่างนี้นะจ๊ะ ตุ้มหูสวยไหม คนก็สวยจ้ะมันหนาวก็เลยใส่เสื้อจ้ะเดี๋ยวก็ไปทางไหนก็สิถอดแล้วมันฮ้อน วันนี้ก็ปาร์ตี้แบบชิลๆนะคะก็เลยเอารองเท้าแบบมาข่มเพื่อนๆซื้อมาจากไทยนะจ๊ะดูซิทองแทงอ่ะอืมไม่บอกก็รู้ว่าผัวรวยถุงน่องดำไม่มีนะจ๊ะช่วงนี้ซื้อถุงน่อมสี เนื้อเพราะว่ามันลดราคาจ้ะอุ้ยสอนวิวจ้ะพี่น้องไปไปครับไปทางไหนไปไทยอาหารว่าเขามีอะไรทาน ก็ให้เบิ่งเกือบงามอีกแล้วจ้ะโอ้โหสุดยอดนะรองเท้าบ้านเราช่วงนี้กำลังฮิตเลยของเอม่าก็ซื้อคู่หนึ่งแต่ว่าใส่อยู่เมืองไทยพอวันจะมามันไม่มีที่ยัดใส่หมาก็เลยปล่อยทิ้งไว้เลยโรงแรมเลยจ้ะ เอาบักประแดกจัง
อ๋อที่ว่าพี่สาวเขาไอ้น้องน้องเอ้ยไม่ใช่พี่
เนี่ย เหยียบไปเพื่อนสาวผักนะ
เหยียบไป ไม่ได้กินนะฮายา เฮ้ยจะสั่งแท้ มีเด็กอยู่คนเดียว หายาวะสันหายายาหายายาวะสัน อ่า
Takk. Og så takk! กลับไปใส่ชุดเดิม
ถ้าไม่รู้ให้ถามมัน
เยอะ แต่มึงจะใส่ชุดนี้ออกไม่ได้ใครบอกให้มึงใส่มึงเป็นตามนะเข็มผีบ้ามึง
ใครโทรมา
ไปเปลี่ยน
โอแมน คันโทรแบบเสียงจากผู้ใดของใคร
ของนายแคทหรือเปล่า
บอก
ไม่รับ
หมูหมู
พวกพี่เมา
อันนี้ไม่ดีนะเส้นขนมจีนใส่แค่ครึ่งเดียวไม่รู้นะ
แล้วพี่ออยตัวสูงตัวจีมากิน พี่ออยตัวสูงตัวจีมากิน
สู้จังไหนมันเป็นขนมเอมม่าแม่เป็นคนจ่าย พี่ออยอาบัตแม่ไปแล้วล่ะ โซเฟียเต้นหน่อยโอ้ยแบ็คพิงได้โซเฟียน่ะ อืมเต้นให้ป้า เต้นให้ป้าเข็มดูหน่อยแล้ว
Går ikke drepe meg.
ดูสิเต้นเอ้าเต้นสองคนไม่เต้นเหรอ วันน่ะ
Jeg er Carl.
เต้นงามๆแน่
Du har så mye strøm.
เต้นงามๆแน่ จ้าผัวคิดถึงจ้าเลยต้องรีบกลับ โซเฟียมีแฟนยัง แฟนชื่ออะไรนะตอนนั้นอะ
Men jeg
เมคินหรือมาคินหรืออะไรนะมาวินเหรอที่เลิกกันอะ ไอ้จี้
ไอ้ไม่อะเอาขนมปัง
ไปเอาแม่ไปเอามาแม่เปิดให้ไป
นั่นอีวาน Yay, ta dere med! Nå kan jeg ikke gå.
กิฟนี้ตั้งแต่เลิกเรียนนะเนี่ย
Holla!
ใช่ไหม
Hæ?
เนี่ยจากเลิกจากโรงเรียนมาเนี่ยกิฟเนี่ยเซ็กซี่ไหม
Oi!
ป้าเข็มเซ็กซี่ไหมโซเฟียตรงเนี้ยเซ็กซี่ป่ะ
Nei.
ไม่
Just fat. Vanessa, skal du ha? Skal du ha, Gunnar?
วันนัสวินเชีย
Oi!
มาลิ จ๋า
Jeg kan ikke gå. Ja.
ทำไมน่ารักจังเลย
Milo, det kom, det kom til å bli tom for batteri.
ไม่ไม่หมดหรอกชาร์จแบตมาแล้วจ้า
Å,
วันนัสาอยากไปเชิญไหมไปพลุกกับโบรเชิญกับป้าเข็มมาเอาเต้นหน่อย
Ok, men
ร้องน้ำเลยมากละเพลงร้องเพลงน้ำเนี่ย เร็ว ตึงจริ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 งจะจริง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 จะจริงจริง
Jeg er her bak deg.
โซเฟียเอม่ามีตุ้มหูให้อยู่นะ
Å, hun dere jenta dere sa. Ikke du, nei.
อยู่บ้านโน้นอยู่บ้านโน้น
Jeg bare er to.
เออ มีตุ้มหูมาจากเมืองไทยสวย
Bare se.
มาก
Hun kom til å følge etter deg.
แต่วันไหนหนูว่างค่อยไปเอาไปเลือกเอา
Se. Hun til å følge
วันนั้นแหละวันไหน ว่างค่อยไป
Her kan vi gjøre det i dag.
แม่ไม่ให้ไปวันเนี้ยป้าเข็มให้ไปแต่แม่ไม่ให้หนูไป
Her kommer Dødi.
ทำไรวรรณสาใส่สเตลแล้วเหรอ
Døde.
โอ้ยวรรณสาใส่สเตลแล้วเออเดี๋ยวเราฟุตแล้วนะ
เรื่องงานที่เกี่ยวเนาะ
เห็นไหม
Det er hun her, ok? Se, Isa, hun her er søt.
เกี่ยว
Nei, nei, se.
ตาย
มันมีอยู่คูบมุนเดือคุณ
ได้กินแต่แบบ
คูบเขียวคูบมาจากบ้านเฮาบ่มี
นี่มันจะกินมาม่าดิบมา ได้
Ja, men
หู จักกินตาย
din kopp eh, Erna Sågen blir
นี่ยาตาย
บ่มีคูบเอ็นสเก็ตบ่มีเนี่ย
เออเออเออคุกกิน
Jo, det blir seg sånne.
มือกินมาม่าดิบ อ่ะ
Det manชอบอยู่
อืมลูฟอันนั้นน่ะมันไม่อร่อยเหมือนอย่างนี้
Det manชอบไม่เคยกิน
มันบ่มีวิตามินอีหยัง
ไม่เคยกิน
มันเป็นขนมปังขนาดอะไรเคยกินมันแซ่บอยู่นะพี่น้องขนมปังขาว
อยากให้กินเด็
อืมไปดู
คือเกิงหนึ่ง
นี่ใส่เสื้อในหรือยังเนี่ย
เดี๋ยวอ่ะ
มันปิ๊ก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 
ขอปลาแคทก่อนนะนะต้องไปขอปลาแคทก่อนบอกขออู้ดีๆปลาแคทขาโซเฟียขอได้ไหมคะ บอกนาย ของปลาแคทก็มี ไม่เป็นไร มาขอบอกว่าก่อน นาย ต้องคอค่ะ
ไม่ใช่แม่จะทำสเตนที่
ขอหรือยังอู้หรือยัง มาเนี่ย
ที่
อย่าไปวิจารณ์
ตะกุ้งบอกว่าโซเฟียโอ้น้องด้าน
เอาเกิงเดียวก็พอแล้วมันจะกินดิบได้จะได้ติ
ตะกุ้งก็บอกว่าลูกกอ กับสเตนอะ
เออมันจะกินดิบอ่ะ
แม่บอกเขาถามสเตนที่เป็นอะไร
เอาบอกใครให้กินดิบ
โอ้ยนะกุ้งพูดไปอย่างนั้นแล้วอ้างเฉยๆว่าถามลุงสเตียน แต่ว่านะกุ้งมันต้องเป็นคนตัดสินใจเองอยู่ดี
อะไร
บอกว่าในนักกุ้งบอกว่าให้ถามลุงสเตนรู้ว่าโซเฟียนอนกับเอมม่าได้ไหมพี่เลยบอกว่า
ไม่ให้
โอ้ยนักกุ้งก็พูดไปอย่างนั้นไว้ให้ถามลุงสเตนแต่นักกุ้งเป็นคนตัดสินใจเองมากินด้วยหน่อยมาม่านะเฟีย ให้ป้าเข็มกินด้วยหน่อยค่ะมาม่าดิบอ่ะ โอ้โซเฟียไม่น่ารักเลยอ่ะให้ป้าเข็มกินด้วยหน่อยเดี๋ยวกลับเมืองไทยปีหน้าจะซื้อเสื้อในมาฝาก
สวัสดีค่ะคนน่ะเรามา
เสื้อในเบโฮไง เอาผัวมาแล้วตี
ภาพ
โอ้ยคุณสาแม่มามารับแล้วจ้ะพี่น้อง เออ
Hun
วินวินแยบ คุณสามารับแล้วจ้ะจะได้กลับบ้านแล้ว
Kan du gå?
พอมื้ออื่นเช้าคุณสามสิได้ไปเฮ็ดงานจ้ะ พี่อ๋อยก็ได้ไปเฮ็ดงานคือกัน ไปแล้วเด้อกลับบ้านก่อน กลับมาถึงบ้านแล้วจ้ะคุณสาไปรับมาแต่ว่าเอมม่าไม่อยากกลับบ้านด้วยว่าซั่น ก็เลยบอกไอ้ไอ้ไอ้ออนก็ยังไม่อยากให้มา ไอ้กุ้งก็ยังไม่อยากให้มาแต่ว่า แม่มาบอกว่าเออวันเมื่อคืนนี้นอนดึกนะจ๊ะพี่น้องเกือบตีสองวันนี้ก็ ไม่ได้ไปไหนเลยเพราะว่าถ้านอนดึกแล้วแม่มามันจะเมื่อยเนาะคือเข้าใจเนาะอายุแบบว่าสี่สิบอัพแล้วเนาะก็เข้าใจมันบ่ล่ะ อันถึงจะหน้าตาเพิ่งสามสิบกว่าหน่อยๆแต่อายุมันสี่สิบอัพแล้วมันก็เมื่อยมันบ่แม่แม่เราว่าสิกลับซะก่อนทีนี้เอมม่าไม่อยากกลับ อ่าไอ้กุ้งบอกว่าพี่เข็มอย่าเพิ่งกลับเลยเจ้าเดี๋ยวจะให้เดี๋ยวหนูจะไปส่งเจ้าเพราะว่ายังไงคุณสาเนี่ยต้องไปงานตอนเช้าแล้วทีนี้เอ็มพี่ออยก็ต้องไปทำงานตอนเช้าแล้วแม่เอ็มม่าก็ดื่ม ดื่มนะ เมื่อกี้กำลังพูดดีๆ GoPro เต็มพี่น้องเต็มอีกแล้ว GoPro เพราะว่ามันมีรูปมีคลิปรูปไม่เท่าไหร่หรอกรูปส่วนมากจะใช้มือถือเนาะคลิปที่ไปเที่ยวเมืองไทยอ่ะคือยังโหลดไม่หมดยังไม่ได้ลง YouTube ตั้งหลายคลิปเลยจ้ะเด้อมันก็เลยเต็มเมื่อกี้ก็เลยพอมันเต็มปั๊บแม่มาก็ต้องไปโหลดโหลด จากกล้อง GoPro เนี่ยตัวที่ใช้อยู่ไปใน โทรศัพท์ที่แม่เอม่าจะตัดต่อลงคลิป YouTube หน่อยจ้ะพี่น้องอืมลง YouTube นั่นแหละก็เลยไปเอาไปโหลดออกก่อนแล้วจะมาเว้าต่อเลยจ้ะก็คือนั่นแหละจำมันเว้าฮอดตอนไหนแล้วพูดถึงตอนไหนจำไม่ได้แล้วจะเอาเอาเป็นว่าเอมม่าน่ะไม่อยากกลับก็เลยไอ้กุ้งไอ้กุ้งก็บอกว่า มาดามทำไมรีบกลับจังเลยเดี๋ยวหนูจะไปส่งก็ได้ว่าซั่นให้สเตนไปส่งว่าซั่น แต่ก็โอ้ไม่ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าแม่เอมม่าก็เหนื่อยก็เลยอยากกลับมานอนด้วยแล้วทีนี้บ้านก็ไม่ได้ล็อกนะเพราะเอมม่าบอกว่าก็เลยบอกไอ้กุ้งว่าถ้างั้นถ้าเอมม่ายังไม่อยากกลับก็แกไปส่งเอมม่าได้ไหม เพราะว่ารถน้องกุ้งเหลือที่นั่งที่หนึ่งเนาะเป็นห้าคนกับเอมม่าบอกว่าได้ได้เพราะมันเป็นทางผ่านพอดีไง เอมม่าบอกว่าแม่แม่เอมม่ากลัวจังเลยกลัวแม่จะล็อกล็อกบ้านแม่บ่ล็อกบ้านหรอกแม่ม่าก็เลยจะนอนลีละลุมห้องเล็กนี่จะห้องรับแขกไงถ้าเอมม่ามาก็อาจจะเข้ามาตรงทางระเบียงนี่ก็ได้จะประตูระเบียงก็จะเปิดไฟไว้เนาะ นั่นแหละ แม่เอมม่าก็เลยมาก่อนมาทีนี้ก็เลยจะนอนเลยได้จ้ะพี่น้อง ก็จะนอนรอเอมม่าเลยเพราะว่าเหนื่อยมากวันนี้ก็
นอนหน่อยนึงแต่ว่าเมื่อวานเนี่ยก็คือนอนดึกเนาะมันร่างกายมันไม่ไหวแล้วนะจ๊ะนั่นแหละแล้วก็เราก็ถามว่าปาร์ตี้ปาร์ตี้วันนี้ปาร์ตี้เนื่องในอะไรนะน้องฮาวายก็คือปาร์ตี้เนื่องในอยากจะกินจ้ะอืมเนื่องในอยากจะกินน้องกุ้งบอกว่า ถ้าจะกินจุเนื้อดิบหรือจุจุพวกดิบๆพวกซา ซาชิมิพวกเซลมอนอะไรอย่างเงี้ยก็คือถ้ากินกับใครก็ไม่อร่อยเท่าพี่ขิมมาซะว่าพี่ขิมก็ชอบกินดิบเนาะถึงหน้าตาจะสวยอย่างเงี้ยแต่ก็กินดิบกินจุแจ่วจุ อ่าเพี้ยขมจุจุเพี้ยสดๆเป็นมันบ่ล่ะแต่วันนี้ไม่ได้ทำกันวันนี้น้องทำน้องกุ้งทำอะไรเนาะทำ อ่าแซลมอนแซลมอนแช่เออแซลมอนดองซีอิ๊วว่าซั่นมันว่าก็แซ่บจ้ะพี่น้อง เออเมนูมื้อนี้ก็หลายอย่างหลายอย่างหลายแนว อ่าก็เลยบอกไอ้ออนนั่นแหละว่าเดี๋ยวครั้งหน้าก่อนถึงจะอยู่ด้วยดึกๆวันนี้ไม่ไหวจริงๆเพราะว่าต้องรีบมานอนแล้ววันนี้แม่เอม่าดื่มไงถ้าเกิดว่าจะเอารถไปด้วยแล้วกลับขับกลับมาเองมันก็ไม่ได้ใช่ไหมถึงมันจะใกล้อะไรมันก็เกิดขึ้นได้เนาะเกิดว่าใกล้ใกล้ๆเงี้ยถ้าคิดว่าตำรวจไม่มีหรอกมันก็ได้แต่ว่าเผื่อเกิดอุบัติเหตุอุบัติเหตุอะไรเงี้ยก็คือตำรวจก็มาอยู่ดีแม่มาก็กลัวก็ย้านเพราะใบขับขี่นอร์เวย์ก็จะได้มามันยากลำบากมากพี่น้องกว่าจะได้มาน่ะแล้วก็แพงด้วยเออนั่นละ ก็เลยว่าก็เลยว่าเออให้คุณสาไปแล้วเพราะว่าพี่ออนเนี่ยหลับแล้วเพราะว่าต้องไปทำงานพรุ่งนี้แล้วก็คุณสาก็ต้องไปทำงานพรุ่งนี้ทีนี้ถ้าแม่เอม่าจะกลับถ้ารอน้องกุ้งก็ไม่รู้น้องกุ้งจะกลับตอนไหนเพราะว่าแม่เอม่าเนี่ยง่วงนอนไม่อยากรอน้องก็เลยว่ายังไงคุณสายังไม่หลับก็คุณสาก็ได้ไปรับหน่อยพอนี้ไปรับเสร็จแล้วก็ไม่ได้มาบอกเมียได้พี่น้องว่าอุ้ยราตรีสวัสดิ์นะคุณนัดแบบ อีหยังสิกับว่าพี่น้องเขาไปนอนแล้วคุณสาก็ได้ทีนี้ก็เหลือแต่เอ็มแม่เอ็มมาคนเพราะว่าพี่เอสนี่สงสัยไป ไปเที่ยวมันเป็นผู้บ่าวนะไปเที่ยวกับโมมว่าเห็นได้ยินเสียงรถ หลังจากที่กล้อง GoPro เต็มแม่เอม่าก็โหลดออกมันบ่พี่น้องให้เบิ่งรูปอาหารไปนำได้นี่เด้อโหลดออกแล้วก็ ม่านซาดใหม่เนาะโหลดออกแล้วก็มาถ่ายใหม่ได้อีกสามนาทีกว่าก็หมดอีกแล้วเด้อจ้ะพี่น้องว่าจะลาคลิปอยู่ก็คือไม่ได้ลาเพราะว่าได้สามกว่านาทีก็เต็มอีกนั่นแหละจ้ะ <laughs> โอ้ย GoPro เต็มแล้วเต็มอีก เอากะหันแค่นี้แหละเนาะจ้ะคลิปนี้ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะที่เข้ามารับชมคลิปแม่เอม่าเด้อจ้ะสวัสดีจ้า